ระวังแยกบายพาสแม่สายเชียงแสนแม่จันอันตรายจริงประมาทนิดเดียวถึงตายได้ จากอุบัติเหตุรถกระบะชนกับรถบรรทุกแก๊สและรถกระบะชนกับรถพ่วง สิบแปด ล้อมีทั้งผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตยิ่งตอกย้ำว่าแยกบายพาสแม่สายเชียงแสนแม่จันบนทางหลวงหมายเลขหนึ่งสองสามตัดกับทางหลวงหมายเลขหนึ่งสองเก้าศูนย์พื้นที่บ้านป่ายางหมู่หกตำบลแม่สายอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายเป็นอีกหนึ่งจุดเสี่ยงอันตรายที่ผู้ขับขี่ต้องระวังร้อยตำรวจเอกฤทธิเดชซับปั้นรองสารวัตรจราจรสถานีตำรวจภูธรแม่สายได้ให้ข้อมูลกับทีมศูนย์ประสานงานร่วมด้วยช่วยกันสำนึกรักบ้านเกิดจังหวัดเชียงรายซึ่งลงพื้นที่ตรวจสอบบริเวณจุดเกิดเหตุร่วมกันว่าอุบัติเหตุส่วนใหญ่เกิดจากความเคยชินของชาวบ้านในพื้นที่ซึ่งคิดว่ากำลังใช้เส้นทางหลักเมื่อถึงทางแยกจึงไม่ชะลอความเร็วเกิดการประสานงานบ่อยครั้งรวมถึงสัญญาณไฟจราจรบริเวณแยกยังชำรุดมีเพียงไฟกระพริบเตือนสีแดงเท่านั้น
กระพริบแดงเนี่ย เมื่อมาถึงแยกเนี่ย ต้องหยุดรถ ดูว่าปลอดภัยที่จะขับต่อไปได้ แต่กระพริบเหลืองเนี่ย ให้ชะลอความเร็ว แล้วขับต่อไปได้ ต้องเห็นอกเห็นใจกันมีมารยาทและมีน้ำใจต่อกัน
ด้านอาสาร่วมด้วยเชียงราย สี่เจ็ดสี่ ศูนย์หกศูนย์ และ ศูนย์ห้าหก ซึ่งเป็นคนในพื้นที่ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าจุดนี้เป็นแยกใหญ่ผู้ขับขี่จึงมองไม่ทั่วถึงโดยเฉพาะช่วงกลางคืนทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่าย
ชนแรงๆแล้วก็เสียชีวิตตลอด
ส่วนใหญ่เป็นกลางคืนฮะกลางวันก็ก็มีเหมือนกันกลางวันก็มีฮะ
บางคนเนี่ย ไม่ค่อยจอดกลางคืนมันจะมืดแล้วก็เงียบแต่หารู้ไหมว่าบางทีมอเตอร์ไซค์มันไปริบหรี่ริบหรี่มั่ง
เรื่องนี้นายชิดชัยศรีดามาผู้อำนวยการแขวงทางหลวงเชียงรายที่หนึ่งชี้แจงว่าถนนสายหนึ่งสองสามรับผิดชอบโดยแขวงทางหลวงเชียงรายที่หนึ่งส่วนสายหนึ่งสองเก้าศูนย์รับผิดชอบโดยแขวงทางหลวงเชียงรายที่สองจากนี้จะรีบลงพื้นที่ตรวจสอบหาแนวทางแก้ไขพร้อมกัน
เดี๋ยวผมจะช่วยออกไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ แต่ว่าคงต้องประสานกับทางแขวงสองเขาด้วยนะครับ
การประมาทนำมาซึ่งความสูญเสียเมื่อเจอทางร่วมทางแยกควรชะลอความเร็วทุกครั้งทั้งนี้หากพบเห็นจุดเสี่ยงจุดอันตรายสามารถแจ้งเตือนมาได้ที่สายด่วน หนึ่งหกเจ็ดเจ็ด เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสังคมที่ปลอดภัยและน่าอยู่